ำรวจเนี่ยตอนนี้ข้อมูลเรา ยังไม่นิ่งนะครับยังมีความคลาดเคลื่อนไม่ไม่คุ้มครองแล้วแต่ว่าบางทีเจ้าของบ้านไม่ทราบทีนี้เอาให้ชัดว่า กรมธรรม์นี้ยังคุ้มครองถ้าหลังไหน เราไม่ได้เข้าไปสำรวจข้างในจริงๆนะครับหรือว่าเราเก็บเพิ่มเติมไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราลงกันหลายครั้งเนี่ยเดี๋ยวมันจะสับสนข้อมูลเพราะฉะนั้นเอาให้ชัดนะครับ เป็นชุดออกแบบบัญชีคุณมีหลักฐานไหมเพราะว่าพอผลสุดท้ายมันเหมือนเรา
ตอนนี้เราทำอยู่ตรงนี้ครับ
ของคุณ
ตรงนี้แล้วก็โซน
ครับครับ อันนี้เป็นรวมล่าสุดเลยนะ ถ้าถ้าถ้ามันผิดพลาดไงเดี๋ยวแก้ไขแล้วลงคุยในรายกลุ่มแล้วก็ของอสโซน
เอาต่อห้า ห้าสี่
ห้ากับสี่เนี่ย
ครับผม
ทบโซนโซนโซนไหนพี่นำโซนหนึ่งไหม
อ่า ตอนนี้ทำอยู่อยู่ที่โซนหกอ่า ก็ซื้อเสียหาย
ผมจะอธิบายยังไงอ่ะ
เข้าเนี่ย เข้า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 อยู่กับตี
ล่าสุดอันนี้มันใส่อบตพี่จะรู้อบตอยู่นี่นะสีน้ำเงินนะ
ใช่ไหม
นี้ใครสมควรรื้อส่วนไหนเก็บส่วนไหน
อ่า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 พวกพวกโครงสร้างผนังโครงสร้างนี้รื้อได้แต่พวกแต่พวกโครงสร้างอ่าโครงสร้างหลักเสาคานอะไรยังโอเคอยู่นะโอเค
ครับ รื้อได้ครับโครงสร้างหลักยังยังได้อยู่ ครับผมครับ ครับดัน
แต่รู้ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ฝั่งนู้นก็ก็ร้าวบางบางส่วนครับ
นิดหน่อย
ครับ
อ่าอ่า
แต่เขาเขาต้องการที่
บางส่วน
เขาอยากตีตีผนังหมดเลยครับ
อ่า
เขาอยากตีผนังหมด
ไม่ได้ได้ได้ที่มันไม่ร้าวอ่ะมันจะไม่ต้องเลื่อนหรือเฉพาะ
พอทุนประกันเขาเยอะก็บอก
ได้รื้อผนังแล้วก็ออกออกก่ออิฐใหม่ได้ไม่มีปัญหา
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า โรงงาน ไม่อยู่ในอีกส่วนนะ แค่แค่เปลี่ยนเข้ามาเลยโน่
รู้รู้
ไม่เดินเดินมามาหาใช้เวลาไปมันมันมีชุดนี้ที่ผมไปกองลงไปแต่ว่าแต่ว่าก็ในส่วนของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับวันนี้ก็ได้ลงมาตรวจเช็คนะครับในเรื่องของ รายการก่อสร้างบ้านนะครับซึ่งยังมี บางหลังหรือบางรายการเนี่ยยังมีตกหล่นอยู่นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้จัดทีมของสำนักงานโยธาและก็กับทีมของจังหวัดนะครับรวมถึงหน่วยช่างที่ว่าเข้ามาดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารในพื้นที่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เครือข่ายอาสานะครับที่ของสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับก็ได้ลงมา แลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็พูดคุยกันนะครับหาข้อสรุปในการดำเนินการให้ ในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารของประชาชนนะครับได้รวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ได้สามารถใช้เข้าใช้อาคารได้อย่างเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าในที่ผ่านมาเนี่ยอาคาร บางส่วนเนี่ยมีตกหล่นนะครับก็ยังไม่ครบถ้วนก็สำหรับในส่วนของบ้านที่ มีประกันภัยอาคารนะครับอยู่แล้วนะครับประมาณสักยี่สิบกว่าหลังในบริเวณจำนวนอาคารเนี่ยหกร้อยกว่าอาคารนะครับก็ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าวงเงินประกันเนี่ย จำนวนไอ้มูลค่าความเสียหายไม่เกินวงเงินประกันเนี่ยในส่วนนี้ก็ทางจังหวัดก็ได้พูดคุยกันกับทางประกันว่าให้ประกันเนี่ยเขาได้รับผิดชอบ ในรายการซ่อมแซมนะครับส่วนมีถ้าเกิดมีหลังไหนที่มีวงเงินความเสียหายเนี่ยเกินทุนประกันที่ทำอยู่นะครับทางจังหวัดก็จะได้ระดมนะครับได้จัดหาวัสดุหรือระดมช่างเข้ามาช่วยเหลือในส่วนที่เพิ่มเติมนี้นะครับต่อไปโซน ที่อาคารที่เสียหายทั้งหมดนะครับหรือว่าที่เราพูดคุยกันว่าเป็นโซนไข่แดงเนี่ยในจำนวนณปัจจุบันนี้จำนวนอาคารอยู่ที่ เก้าสิบห้า หลังนะครับแต่จากการตรวจสอบเนี่ยวันนี้อาจจะมีเพิ่มเติมหรือไม่เดี๋ยวกำลังตรวจเช็คอยู่วันนี้นะครับให้ลงรายละเอียดให้ลึกที่สุดนะครับให้ให้ถึงชาวบ้านให้รัดกุมมากที่สุดนะครับส่วนอาคารที่ ที่เราจะประเมินในเบื้องต้นในการก่อสร้างเนี่ยอยู่ที่มูลค่าที่ทางกรมโยธาได้ออกแบบไว้นะครับอยู่ที่มูลค่าประมาณ เก้าแสน บาทนะครับขึ้นไปนะครับจนถึงล้านกว่าบาทเศษซึ่งก็มีขนาดอาคารตั้งแต่หนึ่งชั้นครึ่งนะครับแล้วก็สองชั้นสองชั้นครึ่งนะครับก็เป็นอาคารเบื้องต้นที่จะให้เป็นรูปแบบที่ให้ทางให้เจ้าของอาคารที่ได้รับความเสียหายเนี่ยให้เขาพิจารณาคัดเลือกดูตามความเหมาะสมครับ
จริงๆแล้วผู้ว่าอยากให้มีมากกว่านี้ นะครับอยากให้มีมากกว่านี้
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
แต่ผมก็อย่างที่เรียนว่า ผมก็โดนโจมตีอยู่ นะครับตอนนี้ก็
ครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับหนึ่งสอง สาม ภาพได้นะ
มาเด้มาเลยเด้
ถ่ายถ่ายเสร็จแล้วถอยถอยนิดนึงครับ